สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ มื้อนี้พี่น้องเบิ่งออเดอร์ข่อยหลายบ่ <laughs> ข่อยกำลังนั่งแพ็คของ พอดีมื้อนี้เฮาสั่งอีหยังนี่พี่น้อง พี่น้องว่าอีหยังนี่
ล้อรถมอไซค์ที่รถแต่งนิดหน่อยวัยรุ่น
รอโร่รอโร่พี่น้องเอ
โอ้ของโย้โกเลยสมัยข่อยโยโกฮามาแพงแท้
ย กะ คือว่าเราจะสั่งมาเซอร์ไพรส์คนอ้วนนะคะ พอดีตอนนี้เรากำลังจะโทรบอกให้คนอ้วนเขามาเราบ่บอกว่าเป็นเราบอกบ่บ่ได้บอกว่าเราจะซื้อหยังให้เนาะค่ะเนาะเราบอกว่าให้มาแพ็คของซอยแม่
เห็น เห็นลูกบนว่าจากใดมาโดนแล้ว
แม่นค่ะ
โลดำโลดำ
อ่อนพอมาโดนแล้ว
อ่าโยโกฮามาโยโกฮามาเนี่ยโลธรรมดาบ่เอาเลยมันถือกมันมุนไว้มันดุงไว้
แบบว่า ขอขออย่ามีดราม่านะคะบ่แม่นว่าเราสนับสนุนให้ลูกแต่งรถแต่งลาดอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็
เออ อยากได้มัน
เป็นความต้องการของเพิ่นเนาะ จั่งใดล่ะก็บ่แม่นว่าเรา
ก็ซื้อให้เป็นหยังคือแบบซื้อให้ที่คือไอ้ถ้าซื้อถือให้มันกระดุงเร็วมันได้เปลี่ยนเร็วนะก็เลยซื้อดีๆให้
แม่นค่ะ ก็บ่แม่นว่าเพิ่นสิเอามาแต่งไปขี่ไปแข่งอิหยังดอก เพิ่นก็แต่งขี่นี่ล่ะค่ะ ขี่มานำบ้านนี่ล่ะ ขี่มาหาแม่แหน่ ขี่มาขึ้นรถขึ้นรอขึ้นรถไปโรงเรียนแหน่เนาะค่ะ
เออ
แต่ว่าบ่ได้เอาไปแข่งไปหยังดอกเพิ่นเพิ่นแม่นค่ะ
ครับผม กับวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
เพิ่นบ่ขี่รถหันอยู่แล้ว ก็บ่แม่นว่าเราสนับสนุนการแต่งรถแต่งเรือเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็เป็นความต้องการของเพิ่น
โอ้
เพิ่นอยากได้เราก็เลย เออ พี่น้องก็ได้ซื้อให้ แต่ก่อนน่ะเยาก็ซื้อให้แล้ว ตั้งแต่ตอนเยาเฮ็ดงานอยู่เซเว่นเนาะ เงินเดือนออกแม่ซื้อให้หลานแหน่เด้อซั้นเยาก็ซื้อให้แล้ว ไปเฮ็ดรถให้น่ะ ไปแต่งรถให้เบิดหลายกว่าน้องได้
เบอร์สามพันกว่า
แม่นพี่น้องเบิดหลายกว่าน้องได้ของอีก เบิดสามพันกว่าบาท เดี๋ยวนี้เราก็เอามาเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นอยากได้ เดี๋ยวมาเราเบิ่งหน้าตาเพิ่นมาพร้อมกันว่าสิดีใจขนาดใดนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงรถเสียงรถเสียงรถ
มาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้วว่าเอาดิไปเสี่ยงไว้
ฮะ
เอาดิไปเสี่ยงไว้อันซะก่อน <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมาแล้ว
หามาแม่ของละมาแม่ของซอยบ่
ครับผม สวัสดีครับก่อนครับ
สวัสดีครับเออแม่ของซอยสวัสดีครับ
ได้ไหมของ
นั่งแม่ของนี่ไงครับ
ลายซีนไปพี่มาเลยลายซีนนี่เลยเป็นคนแรก
ใช้ข้าวหลาม
กินครับ
โอ้พ่อกับแม่โทรบอกมาแจกของกับมานี่ไปหน่อยดีครับ
เจ้าอย่างนี้ เปิดมากันนะเป็นอย่างงามเหรอ
เออ เออดีใจอยู่ลูกดีใจอยู่ป่ะ
ใจครับ
ก็ยิ้มนะเจ๊
โอ้ โล่ดำโล่ดำพี่น้องโล่ดำถูกใจไหม
ดีใจครับ
ยี่ห้ออะไรครับยี่ห้ออะไร
โยโกครับ
ใช่ใช่ที่อยากได้ไหมครับ
ครับ
โอ้โซ่ไปหลังนะ
จะเป็นโผดจะเป็นโผดเนาะ
เออดีไรปะลูกดีไรวะ
ครับ
ดีดี <laughs> ก็ด้วยดีใจ <laughs> มาปากเลย
ดีบอซื้อให้นั่น
ดีครับ
ไปยังคือจะได้โยโกบอกพี่น้องแล้วลูก
มันจังแข็งครับมันทนครับ
มันทน มันต้องแข็งมันทนมันทน
เจ้าของวันเด็กก็ต้องเอาแบบรุ่นแข็งๆทนๆเลยพี่น้อง
เออ <laughs> จะขอบคุณใจตกลมแต่เดียวดุง
เจ้าของผู้ใหญ่ได้ตกหลุม
ตกลมผู้เดียวลูก
ขอบคุณค่าหรือยัง
ครับ
อืม
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาไปเฮ็ดจังไดบ้าง ไปเปลี่ยนเก้าออกกันบ่
ครับ
ก็ไปใส่ไปขึ้นซี่ไหมขึ้นซี่บาทครับ
สามร้อยกว่าบาทครับ
โอ้ทำไมก็ว่าเก็บตังค์หลุดนะ
ครับ
เก็บตังค์เสือได้ ให้มาเบิ้งเลยจอย
อยากได้ก็ต้องทำงานนะคะทำงาน
นี่พี่น้องสิ จะให้ดูนะครับผมอันนี้สั่งมาจาก Lazada เนาะผมสั่งมาจาก Lazada ก็ผมเคยเช็คทุกร้านแล้วว่ามันมันของแท้หรือไม่ของแท้นะครับผมของก๊อปหรือยังไงนะผมจะให้ดู
เงินกับงานตลอด
มันจะมี อ่า อ่าของแท้โยโกนะครับอย่าอย่าดูจากตรงนี้นะครับ
เขาล้อโลกมาเนี่ยเนี่ย
เอออย่าดูจากตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับผมมันแกะได้นะครับ ต้องดูจากขอบข้างในนะครับผม นี่ พี่น้องเห็นป่ะเดี๋ยวนะจริง มันจะมีคำว่าโยโกนะครับผม นี่ครับพี่น้องจะมีคำว่าโยโก
งามหลาย
พี่น้องเห็นป่ะ จะมีคำว่าโยโกแล้วนี่คือขอบแท้ครับผมพี่น้องสมัยผมเป็นรุ่นกับแตงรุ่นด้วยกันเป็นขอบแท้แล้วอ่าแสดงว่าเราไม่ทุนยอมแมวนะครับเราไม่ถูกเราไม่ถูกหลอกนะครับของจริงนะครับผมแล้วก็จับดูเนื้อเหล็กเนื้ออะไรเนื้อโลก็เป็นโลแท้นะครับผมน้ำหนักก็หนักพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผม ดีใจปะลูก
ใช่ครับ
ดีใจครับยังไงมาโดนหรอบ่ซอดำ
ไม่ใช่แล้วครับ
ยังไงมาโดนครับวะแต่โดนแล้ว
ไม่โดนแล้วครับ ดูเขาใส่เบิ้ลเหรอครับ
หมูก็เจอวันแล้ว
อืม วัยรุ่นพี่น้อง
หลายชิ้นหลายชิ้นรถแห้งอยู่หมดเลยบ่แห้ง
เข้าใจวัยรุ่นพี่น้องเข้าใจวัย
ว่าครับ
ชิ้นรถบ่แห้งนะครับเนาะ
รุ่น คือว่าคือว่าสมัยเจ้าของเป็นวัยรุ่นเนาะอยากได้แบบว่าผู้หญิงก็อยากได้แบบว่าเสื้อผงเสื้อผ้าอิหยังซี้นะถ้าแม่ให้เงินไปซื้อสิก็ดีใจหลายเดะพี่น้องก็เลยแบบว่า
หลาย
ก็เลยคิดพ้อลูก
ไผไผเจ้าน่ะ
แม่น
แมนอยู่บ่ว่ามันจะไปรอบบ่เนาะ
เป็นบ้า
ไปเบิ่งหมอลำบ่
หาเว้าไปทั่ว ก็เลยแบบว่าคิดพ้อเจ้าของแต่กี้เนาะอยากได้อยากได้แล้วเวลาบ่ได้มันก็แบบจะจะแบบว่าเสียความรู้สึกแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะสมัยวัยรุ่นคือว่าล่ะแต่ถ้าพอได้แล้วก็
อืม
จั่งใดล่ะดีใจหลายโลด
ก็ดีใจไงก็ดีใจ
ดีใจหลายอีหลีคันคันได้แนวอยากได้ตั้งสมัยวัยรุ่นคือดีใจคักใจแน่
เอ้ยอ้วนอ้วนอ้วนยิ้มอ้วนยิ้มดีใจอะไร
อืมดีใจหลาย
โอ้ไปใส่หลอดดำพอดีโหดเท่ามันโดดเนาะ เอาหลอดหลอดท่องเก็บไว้นะครับเด้อ
ไปเบิ่งรถแต่งข้อยแหน่พู้นน่ะข้อยแต่งให้เบิดบักหลายบาทหนึ่งตั่ว
แต่งให้ทุนเบิดสามพันกว่าบาท สืบ
ตอนนั้นซื้อล้อรถสีทองขอบโล่สีทองบาดมันเป็นหยังคืออยากเปลี่ยน
อ่า มัน
มัน
มันเก่าแล้วมัน
มันไม่แข็งแรงครับมัน
มันดุงแล้วมันดุงมันดุงครับอย่าเปลี่ยน
ดุ้งครับ รับน้ำหนักไม่ได้ครับ
บ่แม่นเจ้าของอ้วนบ่น้อ
ก็คือ บอแมนโล่ที่เข้าแพงไห้ตอนนั้นคือราคาสองหลอมันหาร่อย มันโล่แบบถึงนะโล่บางนะอันนี้คือโยโกนะครับผมลองมาจาก ดี ไอ ดี นะครับผมใครที่แต่งรถก็จะรู้ดีว่า ดี ไอ ดี ที่สุดยอดแล้วลองลงมาก็เป็นโยโกแล้วที่ราคาพอจับต้องได้
สั่งมาแล้วก็สิเสียเงินไปเปลี่ยนอีกเด้บัดนี้พี่น้อง
แปดร้อยแปดสิบเจ็ดบาทครับเอ้ยแปดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับผมนี่ลดราคาถึงสุดแล้วเดือนพันหาวัด
ถ้าไปถ้าไปซื้ออยู่ร้านจะประมาณพันสองกว่าบาทครับ
โอ้แพงปานนั้นติ
เนินเอ้ยพันสองร้อยกว่าบาทดีเนี่ย
รู้จักคักเนาะ
เอาบ่สั่งเอาเอาจากเบิด <laughs> จังว่าอย่างไรเธอก็เลยสั่งใหม่
โพดโพ
อุ้ยอุ้ยแมวพ่ออย่างไรหรอ
พ่อเพิ่นก็เลยสั่งมาให้ว่าอยากได้อยากได้
เออ
ก็นี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็ ลูกหลายคนคือว่าล่ะเราก็แบบว่าก็ค่อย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 ๆเซอร์ไพรส์ค่อยๆซื้อให้ไปทีละคนละคนนะคะ
อ่า กะได้ทุกคนพี่น้องว่าบ่ต้องคิดมากว่าผู้นั้นผู้นี้คือผู้ใดเนาะ
แม่นค่ะก็บ่แม่นว่า ก็บ่แม่นว่าผู้นี้คือได้ผู้นี้คือบ่ได้คือก็คืออย่าง
บางทีเขาก็บ่ได้ถ่ายลง
คือจั่งน้องภูมิจั่งซี้เดี๋ยวก็จะฮอดวันเกิดเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ วันที่เท่าใดก็รึว่าก็ลืม
มันเกิดมือเดียวกันกับหนูกี่จะคนละเดือน
สิบหกธันวาบ่
เออ
วันเกิดเพิ่นเพิ่น
สิบหกพฤศจิกายนนี่คือหนูกี่สิบหกธันวาคมหนูภูมิ
เพิ่นบอกเพิ่นบอกกันเพิ่นบอกพ่อเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้อั่นนาฬิกาอิหยังเกาะ
นาฬิกาโทรศัพท์
ก็สิได้ซื้อให้นะคะแต่ว่าเนี่ยก็คืออันนี้ก็
เออ นาฬิกามือถือนะโทรศัพท์นะ
มื้อนั้นก็เซอร์ไพรส์น้องมาคือซื้อจักรยานไฟฟ้าไฟฟ้าให้น้องมาไปแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็
ครับผม
ได้ซื้ออันนี้ให้คนอ้วนให้น้องแม็ก
คนหลวนมักแต่งรถผู้ใหญ่แล้ว
แม่นอันนี้เป็นบ้าวแล้วเด้พี่น้องบ่อยาก
ที่คอมเมนต์มาว่าไม่ซื้ออะไรให้ให้ให้คนคนอ้วนเลย ซื้อไห่นะพี่น้องซื้อ
บ่แม่นว่าบ่ซื้อ
มันไม่ซื้อไห่เด้
ข้อยแต่งรถให้เบิดตั้งว่าหลายพันแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราก็
เยี่ยมเยี่ยมโอ้คนอ้วนเยี่ยม
เราก็บ่ได้ถ่ายแบบว่าเบิดทุกทุกอิริยาบถอีหลีก็
เขาก็ไม่ค่อยค่อยค่อยอยากทายน้ำแหละลูกอะไรลูก
เป็นบ่าวแล้วบ่ค่อยอยากเข้ากล้องเด้พี่น้อง
มักเรียนเป็นบ้าแล้ว
นี่คันแม่บ่ตัวมาว่ามาแพ็คของซอยก็สิบ่มาดอกคือคันเขากล้องก็สิมาบ่แต่กี้อะเขากล้องอยู่แต่ว่าคุมื้อนี้เป็นบ่าวแล้วเด้อยู่มหนึ่งแล้ว
เออ เออถึง
ก็ขี้อายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่สมัยข้อยเป็นสาวบ่มีดอกเด้อแนวนี้
อ่ะ ถามความรู้สึกดูไหมถามความรู้สึกดูไหม
ดีอยู่บ่
ใช่ครับ
ดีใจก็
ดีใจหลาย คนอ้วน แต่ว่าใช้ง่ายดอกพี่น้องใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
เออใส่ไงใครอยู่ใครอยู่ใส่ไงอยู่หรอก
ล้างถ้วยล้างบ้วงก็เป็นเด้พี่น้องแบ่ง
เขาแบ่งล่ากันเด้
แบ่งเวรกันกับน้องมากน้องมากจะเอาจันทร์อังคารพุธสามมื้อน้องแม็กจะเอาพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่มื้อเพราะว่าน้องแม็กเป็นอ้ายน้องแม็กใหญ่กว่าเด้ก็ต้องล้างหลายมื้อกว่าน้อง ถือว่ารู้จักความอยู่พี่น้อง
ครับผม
ทำงานช่วยยายนะคะเพราะว่าคุณยายก็เฒ่าแล้วเนาะก็ล้างถ้วยล้างบวงซอยแม่ใหญ่
อ่าใช้กัน เอาเรื่องจากเราเยอะมากครับคุณนะ
หลายอีหลีพี่น้องมื้อนี้ขอบคุณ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 ออเดอร์รัวๆจ้า
ขอบคุณทุกคนที่ เชื่อมั่นในแจ่วนิรุยของเรานะครับผม
นั่นค่ะแซ่บอีหลีพี่น้องผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อ
ถ้า ถ้าส่วนส่วนมากว่าแซ่บก็คือมันต้องแซ่บแหละเนาะ
คนที่สั่งไปแล้วก็กลับเข้ามาสั่งใหม่เป็นลูกค้าลูกค้าเก่ากันหลายลูกค้าใหม่กันหลายนะคะแต่ว่าส่วนมากอะลูกค้าเก่ากันหลายอีหลีสั่งไปแล้วสามรอบสี่รอบก็มีพี่น้อง
ครับผม
ก็เท่ากับติดใจแต่ว่า วันนี้เรามีโปรนะ สิบกระปุกขึ้นไปเราแถมเสื้อนิรุยหนึ่งตัวจ้าเสื้อนิรุย
จ้า
งามอยู่เด้พี่น้องผ้าแบบดีนำเนี่ยแบบคล้ายๆจังซี่ล่ะ
โอเคครับผม อ่ะบอกคนมาใจบอกคนมาใจหน่อยขอบคุณแม่หน่อยลูกขอบคุณแม่หน่อย
สำหรับ
ขอบคุณครับ
ดีใจมากไหมครับ
ใจครับ
ดีใจครับ
อืมร่วงหอมแก้มแม่บ่
เดี๋ยว หอมแก้มแม่นะหอมแก้มแม่นะหอมแก้มแม่นะ
โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้เอ๊ะ
หอมเกินว่านะยายเป็นมาแล้วมันจะอายแล้ว
โอกาสโอกาสแล้วไอ้แล้ว
ยายเป็นมาแล้วจะอายแล้ว
โอเคครับผมพี่น้องโอเคครับผมคลิปนี้กันเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตเยา
โอ๊ตเยาชาแนลด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทาง
แฟนเพจโอ๊ตเยาชาแนลครับ
อ่า
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราและก็ทีมงาน ผู้ใหญ่บ้านแพรพาทุกๆคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เฮาเห็นลูกๆเห็นคนในครอบครัวเฮามีความสุขมีรอยยิ้มเฮาก็มีความสุขตามเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อันนี้พ่อเพิ่นได้รับสั่งให้นี่ ตามใจลูกคัก
<laughs> โอเคครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม